แล้วมันไปเจอข่าวที่น่าสนใจมาอันนึงมีข่าวว่าแม่ที่ตั้งท้องลูกมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์น้อยลง
ครับ
DNA ของลูกของเขาเนี่ยมันจะคงอยู่ในร่างกายของแม่ DNA ตัวนี้มันจะช่วยเร่งซ่อมแซมอวัยวะหรือระบบภูมิคุ้มกันของแม่ไอ้ปรากฏการณ์ที่แม่ลูกมีการแลกเปลี่ยน DNA กับเซลล์ไปมาเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
fetal microchimerism
ถอดรากมันออกมาก็คือไคเมร่า ไคเมร่าก็คือเป็นสัตว์ในตำนานอะไรก็ตามที่เป็นสัตว์หลายๆตัวมารวมร่างกันอ่ะ
อืม
ในที่นี้ก็เลยเอามาใช้เป็นศัพท์แทน ปรากฏการณ์ที่ว่าคนคนเดียวเนี่ยแต่มี
ครับ
DNA จากคนหลายคนรวมอยู่ในตัววิธีเกิดแบบหนึ่งก็คือเกิดแบบที่อบันว่าก็คือว่าตั้งท้อง
ตั้งครรภ์ อืม
แล้วเซลล์ของลูกอ่ะ ก็เดินทางทะลุผ่านรกผ่านอะไรมาเนี่ยเข้ามาในตัวแม่อีกวิธีหนึ่งอันนี้น่าสนใจพอๆกันก็คือว่า ถ้าเกิดคุณท้องแล้วคุณมีลูกแฝดไม่ใช่แฝดเหมือนนะแฝดแบบคนละไข่อ่ะปรากฏว่าไข่ใบหนึ่งอ่ะ มันไปกลืนกินไข่ใบหนึ่งเข้าไปพอคลอดออกมาก็คือว่า
อืม
ก็เป็นคนคนเดียวเนี่ยแต่ในตัวเขาอ่ะจะมีอวัยวะบางอย่าง ที่เป็น DNA ของ แฝดอีกคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสได้เกิดมาปรากฏการณ์นี้ตอนที่เขาค้นพบกันเนี่ย มันยังไงรู้ไหมมีคุณป้าอยู่คนหนึ่ง ไปตรวจ DNA แม่ลูกเนี่ยปรากฏว่าลูกที่เราเกิดออกมาจากท้องเราเองเนี่ยแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีการสลับตัวทั้งสิ้นเนี่ย ไม่ใช่ DNA ของเราแล้วเป็น DNA ใครก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งไอ้ใครก็ไม่รู้นั้นน่ะก็คือแฝดที่คุณกลืนเข้ามาตอนที่คุณเป็นตัวอ่อนน่ะเซลล์นั้นน่ะมันไปแฝงอยู่ในรังไข่คุณ
หมายถึงว่าคนเป็นแม่ใช่ไหมเคยเป็นแฝดมาก่อน
ใช่ ตอนคือคนเป็นแม่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเคยมีแฝดเพราะเกิดมาเป็นลูกคนเดียว
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เฮ้ย
โห
แต่ว่า พอตัวเองมีลูกของตัวเองอ่ะ
เออ
กลับกลายว่าลูกที่เกิดมานั้นไม่ใช่ลูกเราแต่เป็นลูกของแฝดที่ไม่เคยได้เกิดมา
น่ากลัว
ที่เป็นพี่น้องกับเราอ่ะ
น่ากลัวเลย
ทีเนี้ยมาถึงเรื่องงานวิจัยใหม่ที่อบันเอามารายงานเนี่ย
เอออัลไซเมอร์เนี่ยนะ
ผู้หญิงที่มีเซลล์จากลูกตัวเองมาโตต่ออยู่ในสมองเนี่ย
อืม
จะมีโอกาสเป็น
อัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์น้อยลงเขาทดลองกับทั้งหมดคือตรวจเจอ DNA ของลูกประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์คือพูดง่ายๆคือว่าคุณมองไปในโลกเนี่ย แม่2ใน3คนน่ะเป็นไคเมล่า โอเคเพราะนั้นประเด็นที่1คือปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยนะอย่างที่2คือในผู้หญิงของที่เขาศึกษาเนี่ยกลุ่มที่เป็นไอไคเมล่า DNA หรือ DNA ที่มาจากลูกที่เคยท้องเนี่ย ตรวจพบอัลไซเมอร์เนี่ย น้อยกว่า เพราะนั้น การค้นพบนี้เราเรียกว่ามันมี correlation คือมีความเชื่อมโยงแต่ในทางวิทยาศาสตร์เราเน้นย้ำเสมอว่า correlation ไม่ใช่ causation คือความเชื่อมโยงไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าอะไรเป็นสาเหตุของอะไร การศึกษาทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่นิ่งไงเราต้องค่อยติดตามต่อดูต่อไปสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะเอาทั้งหมดนี้นะมาพูดในมุมมองที่ฟังดูโรแมนติกแล้วก็ฟังดูไปทางด้านบวกหน่อยนะคือว่าสมมุติถ้าอบันเป็นแม่เนี่ย แล้วอบันเคยมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะแม้ว่าลูกคนนั้นจะ อยู่รอดหรือไม่อยู่รอดก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งของเขายังหลงเหลืออยู่ในตัวเรา เซลล์ของลูกคนนั้นน่ะอาจจะยังมีชีวิตอยู่ในตัวเราก็ได้ แล้วก็ไม่ใช่อยู่เฉยแต่อาจจะอยู่เพื่ออยู่แล้วปกป้องเราก็ได้
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์